เข้ามาถึงวัดแล้วภายในวัดก็ พบกับบรรยากาศสว่างไสวสดใสยามเช้า แสงแดดส่องออกมา แสงแดดส่องผ่านเข้ามาอย่างในวัด ดูแล้วสดใสงามตาสดสวยสดใส มีน้องเหมียวน้องไก่รออยู่ในวัดกัน น้องเหมียวเหมียวรออยู่ในวัด แมวเหมียวน้อยรอคอยหลวงปู่การเหรอรอคอยหลวงปู่ ทรัพย์ทวี จามจุลี จามจุลีจามจุลี หนุ่มหล่อดำขาว หล่อดำขาวอยู่ตรงนี้ อันนี้ใครอีกใครอีกอันนี้ อันนี้ใครใครใคร แพนด้าเทาขาวใหญ่ แพนด้าเทาขาวใหญ่โอ้ใบไม้ร่วงอีกแล้ว เออเก็บเมื่อวานนี้ เก็บเมื่อวานนี้แล้วร่วงมาอีกแล้ว ใครรอตรงนี้อีก ใครรอตรงนี้แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดรอหลวงปู่อยู่ตรงนี้แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดกับแพนด้าเท้าขาว แพนด้าหนวดแพนด้าเท้าขาวอยู่นี่ แม่สีทอง สีทองก็รอตรงนี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกนะหลวงปู่ไปดูน้องๆเพื่อนๆในบ้านใหญ่ก่อนเนาะ มาเดี๋ยวเขากินข้าวแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกเด้อปู่มากลับมา ปู่เพิ่งกลับมา รอแป๊บนึงนะลูกเด้อ กอไก่ก็รอหลวงปู่อยู่กันนะกอไก่ กอไก่ก็รอกันอยู่ กอไก่กอไก่ กอไก่ก็รอกินข้าวไก่ อุ้ยอุ้ย รอกันเลิกไก่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ข้างในกันน้องนะ เข้ามาในบ้านน้องเหมียวในบ้าน สีสีลูกสี่สีสีแว่นดำ ทอง ทองอ่อน เพชรดำน้อย จินตลา แพนด้าเทาขาว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ใครนี่บุญชัย บุญชัยอยู่ในบ้านนั่นก่อนลูกเด้อ บุญชัย บุญชัยน้ำเพชร ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายน้ำเพชร น้ำเพชรปุยฝ้ายปุยฝ้ายน้ำเพชรน้ำเพชรเข้าห้องน้ำอยู่ เพชรเข้าห้องน้ำอยู่ปุยฝ้ายอยู่นี่ลูกปุยฝ้าย อันนี้ใคร หนึ่งอนง หนึ่งอนง เอ่อมีสุข มีสุขตัวเป็นนมเลย ไม่ใช่เอออันนี้ใคร อันนี้หนึ่งอนงอยู่นี่ <laughs> ปู่จำผิด นี่ไม่ใช่หนึ่งอนง นี่หนึ่งอนงอยู่นี่หนึ่งอนง นี่อันนี้ ใครนางดวงฤดี ดวงฤดีหนึ่งอนง ใครอยู่ตรงนี้ หนึ่งเดียว ส้มขาวเล็ก หนึ่งเดียวส้มขาวเล็กอยู่นี่ อันนี้ใครอีกแม่ดามหนวด แม่ดามหนวดอยู่นี่ แม่ดามหนวด แม่ดามหนวดอยู่นี่ นี่ สามสีนวล สามสีนวลอยู่นี่เหรอลูก สามสีนวลอันนี้น้อง สีสีหน้าส้ม สีหน้าส้ม เดี๋ยวไปดูน้องกระต่ายนะที่กระต่าย กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยโอ้ เขาว่ากระต่ายน้อยจอมขุดขุดจริงๆนะ ขุดดินจะมุดกำแพงออกไปแล้วเราลูกเหรอ ดูโอ้เขารวมรวมพลังกันสามกระต่าย สามกระต่ายขุดหลุมตรงนั้นนะ นะขุดใหญ่เลย โอ้เก่งนะนี่ฮะ ขุดอุโมงค์เหรอ ขุดอุโมงค์ตรงนั้นเขาขุดกันใหญ่ ถ้าขุดทะลุไปก็ออกกันนอกมุดออกไปได้นั่นนะอือ กินอาหารกันอาหารกันหมดแล้วเหรอเดี๋ยวปูตัวไม่ลูกเด้อ ขุดอุโมงค์เหรอใครนะ อืม จำจำ จำปา เดี๋ยวขุดอุโมงค์ตรงนั้นเลยขุดไปรูแล้ว เป็นช่องปองออกไปแล้วน่ะ ฮะ เราคุยได้คุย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 อะไร เออคุยเก่งนะ ดูว่าเขาจะขุดหลุม คลอดลูกหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะ ไม่แน่ใจ <laughs> ถ้าอุโมงค์คลอดลูกหรือเปล่าลูกฮะ มีท้องนะเนี่ยกระต่ายน้อยเนี่ยอืม เขาอยู่ด้วยกันมาก่อนเราไม่รู้นะอันนี้ถ้าเขาท้องเขาคงจะคลอดลูกละ หาสถานที่คลอดลูกหรือเปล่าลูก เตรียมตัวกันไว้หรือเปล่า ช่วยกันอย่าช่วยกันอย่า อยู่นี่แล้วเด้อเดี๋ยวปู่ไป ข้าวให้เหมียวก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปหาเก็บผักให้น้องกระต่าย ตอนนี้ที่นี่เมื่อเช้าเดินมันไม่เจอผักไม่เจอ เออเนาะเดี๋ยวค่อยหาลูกเลย แมวเหมียวแมวเหมียวเด็กน้อยรอกันอยู่เลยเต็มเลยรอกันอยู่เต็มเลย <laughs> รายงานตัวใหม่รายงานตัวใหม่ หนึ่งเดียวสีสี สีหน้าส้ม หนึ่งอนง ดำเล็กหางกวัก ดวงฤดี ใครอีก ชุดนี้เด็กน้อยนี่ชุดนี้ อ๋อส้ม เอ่อ ชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเหมียวที่ต้องรอทำหมันเนาะแปดเหมียวไม่ใช่เจ็ดนะแปดเหมียว แปดเหมียว แปดเหมียวคือน้อง มีสุข <laughs> มีสุข ดวงฤดี ดับเล็กหาง กวักดับเล็กหางกวัก หนึ่งอนง หนึ่งเดียว ส้มเออหนึ่งเดียวแล้วก็ไข่ หน้าส้มสีสีหน้าส้ม ชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่ เจ็ดแปดเหมียวพอดี แปดเหมียวยังทำหมันแล้วนะรอกันนะลูกนะ รอกันเด้อ อ่าน้องๆเหมียวอยู่ดีกันเนาะลูกนะอยู่ดีมีสุขนะลูกนะเดี๋ยวปู่จัดอาหารให้กินเนาะตอนนี้ก็ ขอถ่ายภาพนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้ ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ต่อเด็กๆน้องกระต่ายน้องเต่าน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอ บุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ